สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ วันนี้อยู่ร้านท.มอเตอร์นะครับสาขาบ้านขี้เหล็กนะครับ มาดูรถเจ้าแทมนะครับ ตั้งแต่ที่ชนมานะครับ เปลี่ยนล้อใหม่นะครับ เปลี่ยนยางเป็นดุมใหม่นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะ ขอบอันเก่าเป็นล้อสีน้ำเงินนะครับ ล้อหน้าทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นของยี่ห้อฟ้าคอนนะครับ ขอบ17ยาง217สีลวดก็เปลี่ยนใหม่นะครับของโอซากิ ตั้งแต่ได้จอดมา อันนี้กี่เดือนแล้วจอดอ่ะ
ปี ปีนึง
จอดไว้จนปีหนึ่ง อันนี้ก็เพิ่งทำการดัดใหม่นะครับ ไม่ได้เป่านะครับ
เบอร์8แล้วเนี่ยเบอร์4แล้ว
ใช้พวกโรคพวกอะไรดึงเอา โชคหลังนี้เป็นของในตรอน
ของเมืองเขาว่าเจ็ด
นะ
ของเมืองเขาว่าเจ็ด
ก็ ไปไหม อันนี้ อันหลังนี่คือสภาพเดิมๆใช่ไหมไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหม เปลี่ยนแต่ล้อวงล้อหน้า
รถแบงคอก
แผงคอ จอดมาเกือบปี
แบงคอกเดิมมือสอง
เปลี่ยนแผงคอนี่บ่ ยกมาเป็นมือสอง แต่ดูข้างหน้ามีรอยถลอกอะไรไหมครับ แต่ข้างหน้าก็ไม่มีรอยถลอกนะ
ไม่มีอ่ะแต่มันติดหมดอ่ะ มันชนไหนตรงเครื่อง ชนตรงท่อรถพอดี
แต่ก็เบรกหลัง
รถเจ้าแทม สายเบรกนั่นก็เปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
เปลี่ยนปั๊มใหม่
แต่ปั๊ม110
ให้น้ำมันเครื่องให้มัน
ไปแล้ว
จานแต่ง ปั๊มใหม่สายใหม่ สายน็อตทองนิดหน่อยครับจุกลม
เอาให้ได้ยอดไลค์เยอะๆนะพี่ตุ้ม
อันนี้ทำเป็นเดิมๆ เวฟ110แท่งอันนี้ใส่กล่องอะไร
กอง ไอ้
ประวาน
กองประวานว่ากองเดิมมันยังไม่ได้ไปส่ง
กล่องเดิมเป็นไร
แมปไปแมปมาหลับเลย
กล่องเดิมหลับ
ยังไม่ได้ไปส่ง ซ่อมได้ซ่อมได้
ก็เลยเอากล่องประวานมาใส่ก่อน
กองไทยฟังซ่อมได้
เดี๋ยวเราติดตามชมต่อไปนะครับฝาก คลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆนะครับ อย่าลืมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอฝากเป็นเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ